บริษัทอาริยาฟิล์มจัดเต็มแถลงข่าวบวงสรวงภาพยนตร์ Bad Social เกมล่าตาย ได้ฤกษ์บวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เกมล่าตาย ที่อำนวยการสร้างโดยคุณหนึ่งพานุวัฒน์เชษฐรตานนท์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย บริษัทอาริยาฟิล์มจำกัด ที่ขนทีมนักแสดงมากฝีมือ อาทิ อินดี้อินทัช หลงซื่อลี จริงจัง วัชพล ไออธิชนัน บิ๊กทองภูมิ วอจิรวัฒน์ก๊อตสุทธิรักษ์ และอีกมากมาย พร้อมเข้าฉายในวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ คืออาจารย์เนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะสร้างภาพยนตร์อยู่แล้วนะฮะ คราวนี้ก็เลยมาปรึก ปรึกษากับทางอาริยาฟิล์ม
ด้านหน้านิดนึงครับขยับด้านหน้านิดนึงครับ
คราวนี้ก็เลยมาปรึกษากับทางอาริยาฟิล์มนะครับ คราวนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ เราอยากสร้างหนังอะไรที่มันแบบว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นลับ ลับลับซ่อนเงื่อน คราวนี้เราก็เลยได้บทละครของเรื่องนี้มา ซึ่งชื่อว่าเกมล่าตาย ซึ่งอาจารย์มองว่าพล็อตเรื่องมันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบน่าดูอ่ะ หลายช็อตมันลุ้นตลอดจนถึงจนจบเลยนะฮะ และแต่ละบทบาทของนักแสดงก็เล่นได้ดีมากในเรื่องนี้ฮะ ก็ถือว่าคือมันเป็นความชอบอย่างหนึ่งเลยกับ กับบทของเรื่องนี้จะเลยนำมาสร้างครับผม
ครับ เห็นขึ้นแท่นเป็นอ่าผู้แบบผู้อำนวยการสร้างครั้งแรกเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้น <laughs> เอานะ ตื่นเต้นแต่ก็ภูมิใจนะฮะ ก็อยากเอ่อผลิตหนังดีๆ ซึ่งเป็นหนังของคนไทยนะครับ ออกสู่สากลแล้วก็ให้ทุกๆคนได้ชมหนังดีๆกันนะฮะ
เห็นว่าทำหลายอย่างเลยนอกจากอำนวยการสร้างแล้วเนี่ย เล่นเองด้วยแล้วก็มีร้องเพลงประกอบละครเองประกอบภาพยนตร์เองด้วยขออภัยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาบอกว่าทำแล้วต้องทำให้สุดจริงไหมฮะ <laughs> ทำไม่สุดอย่าทำนะฮะ คราวนี้ผมก็เลย เอ๊ะ อยากลองเล่นดูด้วยนะครับ ก็ได้เล่นเป็นบทเจ๊ อ่า เจ๊ที่คุมคอนโด
ครับ
มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายในคอนโด ซึ่งแบบลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ หลายๆอย่างอะครับ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เออ เป็นตัวนำบทบาทด้วย ก็รู้สึกว่าได้ ได้พลิก character ตัวเองนะฮะ ก็ ก็รู้สึกดีครับ
เออทิศทางของหนังเรื่องนี้นอกจากเราจะนำภาพยนตร์เข้าโรงแล้วนะคะแล้วก็เอ่อทิศทางการการนำเสนอก็คือยังจะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆทั้ง Pay ที วี เอส วี โอ ดี ต่างๆที่เอ่อที่ตอนนี้กำลังเข้ามาตีตลาดภาพยนตร์ในประเทศอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่า Amazon Prime Netflix แล้วก็สื่ออแล้วก็อ่าช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ ตั้งแต่โควิดมาจนถึงเปิดโควิดเนี่ย อ่า ภาพยนตร์ไทยก็อย่างที่เราเห็นก็คือค่อนข้างจะซบเซาใช่ไหมคะ แต่ อ่า พอเริ่มปลายปีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขาเรียกว่า เอ่อ ช่องทางในการดูภาพยนตร์มันเริ่มเปิดขึ้น คนเริ่มที่กล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว เอ่อ ทางเราก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นปีที่ เอ่อ สดใสของวงการภาพยนตร์ไทยอะค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นเรื่องแรกๆที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดทางให้กับภาพยนตร์ไทย ได้กลับ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับ แล้วก็
<laughs> แล้วก็กดดันจริงๆครับ
แล้วก็กดดันจริง
กดดันครับกดดันกดดันกดดันจริงครับ แต่ก็เราก็พยายามทำเต็มที่ครับผม แล้วก็ทำการบ้านหนักมาก แล้วก็ไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่อินดี้แล้วก็พี่ไอซ์และทุกๆคนในทีมงานครับ ที่แบบช่วยกันส่งบทให้มันถึงผ่านไปได้ง่ายครับ
รับบทเป็นอะไรครับในเรื่องนี้
รับบทเป็นไปครับผม
อืมเล่าตัวละครหน่อยที่มา
เป็น ครับผมไปเป็นจะเป็นเด็กเนิร์ดครับผม เด็กเนิร์ดที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้เยอะครับผมแต่โอกาส จะใช้ว่าโอกาสเนี่ยประมาณแบบว่า เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปฝากติดตามดีกว่าครับผม
นี่
รู้สึกดีครับ รู้สึก happy ครับ ก็ได้ทีมทีมทีมงานทุกคน นักแสดงทุกคน happy ครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เล่นหนังแนว ไซเบอร์อย่างที่อาจารย์บอกครับ ก็มีความลึกลับ
ๆใช่
มีความแบบสอบสวนกันไปมา ก็สนุกดีครับ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกม และเรื่องนี้ก็คือเป็นเกมที่เราจะเข้าไปเล่นจริง ๆ ครับ
อันนี้เข้ากับตัวตนเลยใช่ไหม
หมายหมายถึงตัวละครเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ก็ไม่ห่างเท่าไหร่วิธีการพูดการอะไรผู้กำกับ brief มาก็บอกว่าตอนที่เจอเราครั้งแรกเขาบอกให้เราเล่นเป็นเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยการเข้า character กับเพื่อนกับอะไรก็มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งครับ
อืมอ่ะลืมถามเลยแล้วบทเป็นอะไรครับในเรื่องนี้
ใช่ รับบทเป็นพีทครับ
อืม
ใช่ก็เป็นเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของเมธแล้วก็ไปครับ
อืมครับอ่ะต่อ
อ่าหลงรับบทเป็นเมธครับ ครับผม
อ่ะพูดถึงตัวละครหน่อยฮะ
ตัวเมธจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่ไกลจากตัวหลงเท่าไหร่ครับผมก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตใกล้ๆกัน แต่ว่าตัวเมธเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง deep down มากในเรื่องของการแบบว่าจริงครับ ขอซีนก่อน <laughs> ในเรื่องของการแบบว่าการใช้ชีวิตก็คือจะเหมือนเป็นจุดเกือบต่ำสุดของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเลยครับผมคือต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลตัวเองกับน้องให้รอดในแบบในบนโลกเงี้ยครับผม
ยากไหมคะกับการเล่นหนังเรื่องนี้เห็นว่าเป็นภาพยนตร์แบบเรื่องยาวครั้งแรกด้วย
ใช่ครับผมเป็นหนังเรื่องแรกของหลงเลยครับผมก็ถามว่ายากไหมยากพอสมควรครับเพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการในการถ่ายกับ ซี จี ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างยากครับผม
เป็นอะไรครับ
แองจี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเจ๊โหดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะคุมทุกอย่าง คิดว่าคุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุมเกม
เป็นเรื่องแรกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ตื่นเต้นไหมครับกับการ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกเนอะมันก็ feel เหมือนตอนเราเล่นละครเรื่องแรกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมงานอาจารย์พี่ใบบอลรวมถึงน้องๆทุกคนก็คือน่ารักทุกคนเลย แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่มีฝีมือค่ะ
ร้องเพลงก่อน
เปิดเลยขอเปิดเปิด
ขอขอร้องเพลงเปิด
เอาสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนทุกคน ครับผมก๊อตสุธิรักษ์สีทองกุลจ้ะ
รับบทเป็นอะไรครับเรื่องนี้
รับบทเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีเกมเกมนี้ มาตามล่าอะไรในเกมเกมนี้ ผมกับคุณพี ใช่ ครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของเกมมาตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ ถูกต้องครับผม
ตามตามหาฉันหรือเปล่า
ครับเป๊ะมากเลยครับผม
เข้ากับตัวตนเลยว่างั้น
คือยากมากเพราะว่าเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าไอ้ก๊อตมึงต้องไม่ตลกนะ มึงต้องอยู่นิ่ง ๆ ของมึงนะ ซึ่งมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามทำให้ได้ ใช่ครับผม แล้วผมดีใจอย่างหนึ่งคือผมฟังเพลงของแม่พี่อินดี้ ผมเคยดูหนังออกลายมั้ง
ขาดมึงไม่ได้จริง
สุดยอดไหมล่ะ แล้วผมก็ดูหนังที่อวอเล่นประจำ ฟังเพลงเด็กแล้วไงจากซุ้มมาดาม
อันนี้จ่ายมาเท่าไหร่ก่อน
และผมเป็นเพื่อน ใครๆผมสนิทกับหลงลีมาก แต่แค่เราไม่ได้อยู่ใน multiverse ที่
โลกคู่ขนาน
เราอยู่กันโลกคู่ขนานที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานกันงานนี้ ถือว่าก๊อตและหลงลีรวมถึงทุกๆ คนนะฮะ ได้มาร่วมงานกันใช่ครับผม ทุกคนอาจจะไม่ได้อะไรนะฮะ แต่ว่าพวก
ได้ใจได้ใจ
ได้ใจอะยังไงต่อสิพี่
สรุปแล้วงง
ครับผม
ว่ารับบทเป็นอะไรครับ
เอ่อขอปิดไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยใช่ต้องปิดนะ
ใช่ต้องปิด
ต้องปิด
ต้องปิดไว้ก่อนครับ
เฉลยเลยอะ
ต้องปิดไว้ก่อนอืมดู backdrop หน้าตาใจดีอย่างนี้จะเป็นอะไรได้อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้อ่าเก็บไว้ก่อนแต่นี่แหละเป็นอะไร เป็นเมธ
ตอนเด็ก
ตอนเด็กครับอ่าเรื่องนี้จะมีปัจจุบันมีอนาคตมีอดีตอ่างั้นต้องต้องไปลุ้นกัน เราไม่เล่าเราปิด
แล้วตัวนี้เปิดไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้วันที่ เก้า มีนาคม
ใช่ครับ
เราเปิดครับ มาถอย
ครับสวัสดีครับพีกิตเมธนะครับเล่นคู่กับ ไอ้ก๊อตดีกว่าเนี่ยไอ้ก๊อตเลยกัน
คุณก๊อตคุณ
อ๋อคุณก๊อตนะฮะนี่เล่นกับคุณก๊อตนี่ ตื่นเต้นมากเพราะเขาก็ วิกว่าจะผ่าน ก็หลายเทคอยู่เพราะเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งใช่ไม่ค่อยเก่ง
แซวเกินไป
ผมหยอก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 คุณก๊อตเป็นคนเก่งครับแล้วเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วยครับผมก็ทำการบ้านพอสมควรแล้วต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งและคุณใบบอลแล้วพี่ๆนักแสดงทุกคนพี่อินดี้อาวอร์ทุกคนครับ
เยอะจริงๆเลย
ค่ะก็ยังไงก็ฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องเกมล่าตายนะคะซึ่งจะเข้าวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะรับรองว่าเป็นแนวภาพยนตร์ที่ทุกคนจะต้องได้ลุ้นทุกทุกแบบทุกๆวินาทีทุกๆเสี้ยววินาทีเลยค่ะมีอะไรที่พลิกอยู่ตลอดเวลายังไงก็ฝากด้วยนะคะ